การแข่งขันทักษะฝีมือช่างรุ่น Fun bike หรือว่ารุ่น Big Bike จะมีรายละเอียดยังไง และมีความยากยังไง
เดินมาโซนต่อไปครับ โซนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโซนที่รถใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ครับ รถใหญ่ครับ Fun bike ครับ
เราเรียกว่าเป็นโซน Fun bike
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้ก็คือเวฟ125 หรือว่า PCX 160 จะเป็นโซน
อืม
commuter
ใช่ครับ Commuter
อันนี้คือเป็น Fun bike
Fun bike
ก็คือแบ่งออกเป็น 2 ประเภทชัดเจนเลย
ชัดเจนแน่นอนครับ
อย่างตอนนี้ที่เป็น Fun bike เนี่ยเป็นรถอะไรบ้างครับพี่ตี
ก็ง่ายๆครับ เป็นรถที่ Honda Big Wing ขายทั้งหมด จะถือว่าเป็น
อ่า
Fun bike
ก็คือบิ๊กไบค์อะว่างั้นดีกว่าโอเค
Big Bike เลยใช่ครับ ก็อย่างในสถานีตรงนี้ครับจะเป็นPMGR
ครับ
ก็คือ On Vehicle เนาะก็เป็นเรื่องของปัญหาการเช็คระยะนะครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็การที่มีวางปัญหาที่ตัวรถ
อือฮึ
นะครับ ก็จะคล้ายๆกับทาง Commuter แต่ในทางกลับกันคือปัญหาเนี่ยมันจะมีการซับซ้อนมากกว่าเพราะระบบมากกว่านั่นเองครับ
คล้ายรถเล็ก อืมพอจะแบบใบ้ๆได้ไหมพี่ตีว่าอย่างอันเนี้ยกรณีอย่างเขาทำอย่างเนี้ยเราวางยาอะไรไปบ้าง
โอเค ง่ายๆครับ อย่างแรกนะครับ วางปัญหาเรื่องของการเช็คระยะเนี่ยไว้ 9 item
9 item
ใช่ครับ คุณจะเลือกทำ item ไหนก่อนก็ได้ แต่เงื่อนไขคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องแจ้งกรรมการก่อน
อ่า อืม
ไม่งั้นกรรมการไม่ทราบก็ไม่สามารถให้คะแนนคุณได้
โอเคก็คือมันก็เป็น
ครับ
checklist 1 2 3 4 5ถึง9
ใช่
เช่นดูน้ำมันเบรกดูน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างแต่ต้องแจ้งอาจารย์ก่อน
ใช่ ถูกต้องครับ
พอ9อาการเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็จะมีปัญหาเรื่องของรถสตาร์ทไม่ติด
อีกแล้ว
หรือสัญญาณไฟที่มีปัญหา
เขาเรียกว่าวางยา
ใช่ครับ มันเป็นการวางยาซึ่งบางครั้งอย่างที่บอกครับ
โอเค อ่า
การวางปัญหาเนี่ยมันแค่เล็กๆน้อยๆจริงๆนะ
อือฮึอือฮึ
เหมือนกับที่ว่าบางครั้งหนูกัดสายไฟเส้นเดียวแต่รถสตาร์ทไม่ติดแต่พอไปที่ศูนย์ปุ๊บเจอตรงนี้ต่อปั๊บรถติดเลย
อืม
แต่
ใบ
ผู้ใช้ไม่รู้
ใบใบได้ไหมไม่ต้องแม่ได้ยินอันเนี้ยวางยาอะไรไว้
ระบบไฟสัญญาณครับ
รู้ป่ะ สัญญาณ
ระบบไฟสัญญาณครับ
อ๋อไฟสัญญาณ
ไฟสัญญาณครับ
ซึ่งช่างไม่รู้หรอกนะว่าทำอะไรเพราะว่าเคสแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ไม่รู้ครับ ใช่ ใช่ครับ
ค่อนข้างโหด
โหดครับ
โหดเอาตามนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ผมถามเพิ่มนิดนึงครับพี่ตีเมื่อกี้เนี่ยพี่ตีพูดว่าเป็น Honda Big Bike
ใช่ครับ
อันเนี้ยคือเป็นภายในประเทศแต่เรามีรถนอกกันนี่
ภายในประเทศครับ มีครับ อยู่ด้านบนครับ
อ๋อมีแข่งด้วยเหรอ
เรามีปัญหาที่เหนือกว่านี้อีกนะครับ นั่นอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ
อ่าฮะ
ที่มีอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ
แล้วผู้ใช้อาจจะยังไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง
อืม
คืออย่างน้อยถ้าผู้ใช้ยังไม่รู้นายช่างของเราต้องรู้ก่อนเพื่อทำการแนะนำให้กับลูกค้าได้ถูกต้องครับ
โอเค โอเค ก็คือจะมี station ที่เป็น Fun bike ของรถ Import จากประเทศญี่ปุ่นมาด้วย
มีด้วยครับ
อ่า
และเป็นรถที่ยอดนิยมที่ตอนนี้ขายดีที่สุดครับ
เดาเลยครับ ผมเดานะครับไม่
ครับ
XADV ก็ Forza
ถูกต้องครับ เป็น Forza 750 ครับ
อ้าวเดาถูกด้วย
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ตีพาผมไป
โอเค
station ต่อไปเลยแล้วกัน
ได้ครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นด้านบนเลยครับ
ได้ครับผมไป
ครับ
ในตอนต่อๆไป ผมจะพาทุกท่านไปเจาะรายละเอียดการแข่งขันทักษะฝีมือช่างรุ่น Big Bike ให้มากขึ้นเข้าไปอีก อย่าลืมกดติดตามไปนะครับ